สแกนอย่างละเอียดเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆสแกนได้เลยว่าคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นกี่คนนะคะโดยผอ.ไกรศรีนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของแผนที่นะคะ แล้วก็ ดูเฉพาะเลยเรื่องของภูมิศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะ
วันนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับโดย คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับได้ มา ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับเราจะใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ในการดำเนินการ มีเครื่องมือพิเศษนะครับที่เราจะใช้ ในการตรวจสอบ เพื่อที่จะ นำผลที่ได้เนี่ยไปประกอบกับการตรวจวิเคราะห์ รายงานการตรวจสอบ นะครับภาพคลิปวิดีโอต่างๆว่า มีความสอดคล้องหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยนะครับ กรมชลประทานกรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็เรือนะครับในการที่จะ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการครั้งนี้ โดยวันนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้นำผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นด้านปฏิบัติการพิเศษ ด้านการตรวจที่เกิดเหตุ ด้านภูมิศาสตร์ด้านแผนที่นะครับ มาร่วมกันในการที่จะ หาข้อมูลนะครับเพื่อที่จะได้นำไปวิเคราะห์ ประกอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดวันนี้นะครับ ผลจากการตรวจจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะให้ผอ.ไกรศรีนะครับ
ก็ ครั้งนี้เราจะทำอะไรนะครับเราจะสร้างพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดด้วยด้วยแบบจำลองภูมิประเทศของจริงนะครับโดยใช้อุปกรณ์สมัยใหม่นะครับประกอบไปด้วย ตัวโดรนนะครับที่ติดเซ็นเซอร์ที่เป็นเลเซอร์สแกนนะครับรวมถึงถ่ายภาพทางอากาศด้วยนะครับเราจะทำการบันทึกเส้นทางที่เรือวิ่งทั้งหมดนะครับออกมาเป็นแผนที่ทางอากาศ แล้วก็เป็นลักษณะของภูมิประเทศเป็นสามมิติเลยนะครับ แล้วก็ตัวโดรนตัวนี้จะได้ข้อมูลด้านบนเหนือน้ำทั้งหมดนะครับส่วน อุปกรณ์ทางซ้ายมือตัวนี้เป็นตัวเลเซอร์สแกนนะครับ ตัวนี้จะเก็บด้านบนหมายถึงว่าเราจะใช้เรือ เรือวิ่งทางทางริมริมฝั่งนะครับริมฝั่งแม่น้ำทั้งหมดแล้วก็เก็บภูมิประเทศข้างบนทั้งหมดจะ ถ่ายภาพแบบสามมิติรวมถึงมีค่าพิกัดที่เป็นพิกัดโลก ในระบบเดียวกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น เรือสำรวจใต้น้ำด้วยด้วยโซน่านะครับของกรมชลประทานซึ่งซึ่งจอดอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ตัวนั้นทำอะไรครับตัวเรือสำรวจใต้น้ำเนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลภูมิประเทศใต้น้ำทั้งหมด จะเห็นภูมิประเทศใต้น้ำเห็นความลึกของแม่น้ำทั้งหมดตรงไหนเป็น ภูมิประเทศอย่างไรนะครับเป็นหินเป็นดินหรือทรายอย่างไรเนี่ย เครื่องมือจะเก็บได้หมดหลังจากนั้นข้อมูลทั้งหมดจะนำมารวมกันนะครับนำเสนอให้พนักงานสอบสวนนะครับ หรือประชาชนเนี่ยดูว่าข้อมูลทั้งหมดที่เรารวบรวมมาเราจะ นำมาแสดงในลักษณะของสามมิติ หรือเป็นรูปแบบของ วี อาร์ หรือ เอ อาร์ อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเส้นทางเรือ จี พี เอส สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงตำแหน่งกล้องวงจรปิดในการบันทึกภาพทั้งหมดเนี่ยจะนำมาแสดงในระบบเดียวกัน เพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในส่วนนั้นถ้า มีการตรวจพื้นที่เสร็จแล้ว เราก็จะนำเสนอให้ให้สื่อมวลชนและประชาชนได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ในวัน